สวัสดีครับวันนี้ผมบิ๊กบาเลโต้นะฮะจะพาไปดูบะหมี่เผ็ดนะฮะที่ชื่อ Hot Chicken Flavor Ramen นะฮะหรือชื่อภาษาไทยก็คือซัมยัง Hot Chicken Ramen นะครับจะมีอาสาสมัครสองคนได้แก่
แคน
คุณแคนและก็
คอปเตอร์
คุณคอปเตอร์นะฮะซึ่งสองคนนี้ระดับการกินเผ็ดเป็นศูนย์ถึงขั้นติดลบนะฮะ ขอสอบถามนิดนึงฮะเตรียมตัวเตรียมใจมีน้ำไหมฮะ
อย่า อย่าง
ก็ตอนนี้เราได้ทำการต้มน้ำร้อนรอไว้แล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่า พอเราแกะถุงมาแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะฮะ อันดับแรกก็คือ เส้นบะหมี่เผ็ดนะครับ บะหมี่ตัวนี้ที่เรากินกันนะฮะ จะต่างกับเส้นที่เราเคยกินยังไงบ้างฮะ
มันต่างเพราะมันใหญ่กว่า
มันเส้นใหญ่กว่าใช่ไหม
ใช่
ดูกรอบกว่าด้วยใช่ไหม
ไม่
นอกจากผงบะหมี่ตัวนี้แล้วยังมีอะไรอีกครับ
กว่าเลย ผงชูรส
ผงชูรส ผงปรุงรสครับ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันใช่ไหมครับ ซึ่ง ซึ่งสองอย่างนี้เราจะมาคลุกกันให้มันเผ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้น้ำเดือดยัง
เดือด
เดือดพุดๆยัง
พุดๆเร็ว
เราก็ต้อง โอ้โห ควันเต็มกล้องเลยครับ ทีนี้เราจะใส่เส้นลงไปนะครับ
จมเจ๋ม
มีมือที่มองไม่เห็นนะครับ มือใครก็ไม่รู้ครับไม่ช่วย ครับผม ตอนนี้เราก็จะรอบะหมี่สุกกันนะครับ น้องๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ต้องระวังดีๆนะครับในการต้มเส้นบะหมี่นะครับ มืออาจจะไปโดนกระทะแล้วก็พองได้ครับ ทางที่ดีควรจะมีผู้ใหญ่ อยู่ในการดูแลนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เส้นบะหมี่เริ่มจะสุกแล้วนะครับ หลังจากที่เราต้มไปประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ ขอบคุณคุณมือที่มองไม่เห็นนะครับ ที่ตอนนี้ได้เอาเส้นมาม่าออกจากหม้อให้นะฮะ ไม่งั้นเด็กสองคนนี้คงจะมือพองเป็นอันแน่แท้ครับ ตอนนี้คงพูดกันไม่ออกแล้วนะฮะ ก็ ตอนนี้ยังยังไม่รู้สึกอะไรครับ เดี๋ยวลองตอนฉีกซองครับ แล้วจะเห็นถึงสีของ ความเผ็ดนะฮะ แล้วจะ
ทำไมมันไม่เหมือนเลยอ่ะ
ซีดไปกว่านี้ อ่ะจัดการเลยครับ ฉีกซองครับ
ฉีกช่องไหนก่อน
ฉีกซองไหนก่อนได้หมดครับ ได้หมดครับ
นี่อ่ะ
ลองเปื้อนมือนะครับ ครับ เด็กๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ระวังกรรไกรไว้ด้วยนะฮะ เผ็ดไหมเนี่ยดูสีสิ
โอ้
หมดซองนะครับ ระดับนี้ไม่มีคำว่าเผ็ดนะฮะอย่าพึ่งครับ ใส่ผงก่อน ใส่ผงก่อน
เฮ้ยได้ก่อน
ใส่ผงก่อนครับ
ใส่ผง
ใส่ผงก่อนใส่ผงก่อน อุ้ยแดงแป๊ดเลยฮะ
โอเคนี่ก็แดง
คำเตือนอีกอย่างนะฮะ เด็กๆที่กำลังรับชมนะฮะ ควรจะมีน้ำ น้ำไว้กินนะครับ ดูสีสิครับ อันนี้เป็นอะไรฮะ งาเหรอครับ
งากับสาหร่าย
ค่ะ
งากับสาหร่ายครับ โอ้โห คงจะเป็นน้ำ น้ำตัวนั้นคงจะเป็นเครื่องปรุงพร้อมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่น้ำมัน ต่อไปนะครับ เราจะคลุกบะหมี่เจ้าตัวนี้กับซอสเผ็ดนะครับ ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำนะครับ น้องคอปเตอร์บอกว่าไม่เผ็ด แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าไม่เผ็ดจริงหรือเปล่า หลังจากที่คลุกเสร็จนะครับ สีที่ได้ก็จะแดงแป๊ดอย่างนี้ฮะ แสดงถึงความเผ็ดอย่างยอดยิ่งเลยครับ แล้วเราจะมาดูปฏิกิริยาของอาสาสมัครสองคนนี้นะครับ ที่บอกว่าไม่เผ็ด ใครจะเริ่มก่อนครับ ยกมือขึ้น เป็นคุณแคนนะฮะ เราจะผัดกันกินระหว่างคุณแคนกับคุณคอปเตอร์กันคนละคำนะฮะ เริ่มต้นที่คุณแคนก่อนครับ จะดูครับ โอ้โห อ่อนแอเหรอ อ่อนแอก็แพ้ไปเถอะ ถ้าจะคีบแค่นั้น โอ้โห อืม เอาไว้ใกล้ๆปากครับ อือหือ อือหือ โซยครับ โซยใหญ่ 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 กับคำแรกครับ อืมเคี้ยวให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ อ่ะ ต่อไปคุณคอปเตอร์ครับ อย่าเพิ่งกินน้ำครับ อย่าเพิ่งเผ็ดเหรอ เฮ้ยทำไมหน้าแดง เขินอะไรเนี่ย ฮะ คุณอาสาสมัครคุณเขินอะไรครับ คุณหน้าแดงทำไมครับ อ่ะกินน้ำได้ครับ กินน้ำได้ โอ้ยดูครับ ดูครับ คนที่บอกว่าไม่เผ็ดทำไมกินแค่นั้นนะอ่อนแอนะครับ อ่อนแอครับ <laughs> ทำไมมองหน้ากันอย่างนั้นครับ <laughs> เผ็ดไหมครับ เผ็ดไหมครับ ไม่เผ็ด <laughs> ใครบอกไม่เผ็ดเมื่อกี้ครับ เผ็ดหรือเปล่าครับ
อืม
เผ็ดไหมครับ
เผ็ด
<laughs> แล้วเมื่อกี้บอกไม่เผ็ดคืออะไรครับ
ร้อนมัน
ฮะ
ร้อนมัน
ซอสไม่เผ็ดนะครับ นี่กินกันคนละคำนะครับ ดูซัดน้ำกันคนละครึ่งขวด <laughs> ทางนี้ถ้ากินหมด หมดจานนะฮะ ก็คงจะซัดกันเป็นโหลฮะน้ำ ครับคำต่อไปเป็นของคุณแคนครับ
เอาเปิดอ่ะ โอ้
โอ้ อือหือ โชว์ความเป็นบราซิลนะฮะ โอ้โห เถื่อนจริงๆครับ กินคำเบลเลอร์เลย บราซิลสุดๆ ส่วนคุณคอปเตอร์ครับยังโซยน้ำไม่เสร็จเลยฮะ
ไม่กินละ
<laughs> อ้าว ไม่กินแล้วเหรอครับ ยอมแพ้เหรอ ยอมแพ้เหรอ
มันเผ็ด
คนที่บอกไม่เผ็ดยอมแพ้เหรอครับ
มันเผ็ด
มันเผ็ด สรุปว่ายอมมันเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะ อย่าพูดคำนั้นออกมาครับ คำว่ายอมแพ้ เผ็ดไหมครับ
เผ็ด
จะกินต่อไหมครับ อ้าว ตอนนี้คนที่รับผิดชอบก็ต้องเป็น
โอ้เผ็ดอยู่เลย
<laughs> โอ้โห
นะ
ทำไมหน้าแดงครับ อืม ดูบราซิลนะฮะ คนบราซิลฮะ เถื่อนจริงๆดู คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้อ่ะผมได้ลองแล้วนะฮะ ตัวราเมนตัวนี้มันเผ็ดจริงครับ ผมเป็นผู้ใหญ่ผมยังเผ็ดเลยครับ เผ็ดแบบน้ำตาเล็ดเลยครับ นี่ครับ เจ้านี้กินไปคำหนึ่งดู หนีแล้วฮะ <laughs> อาสาสมัครของผมไปละ โอ้โห ดูโซยคำเบลเลอร์เลยฮะ ตอนนี้หน้าแดงแล้วฮะ เราก็จะได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายครั้งแรกเนี่ยฮะ อือหือยกขวดน้ำ จะมากินเพิ่มเหรอครับ คุณคอปเตอร์ อือหือ ขอสัมภาษณ์ครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
เผ็ดครับ
เผ็ดนะครับ
ครับ
แล้วจะกินอีกไหมครับ
ไม่กิน
<laughs> อือหือ หน้าตาเหมือนยังไม่เผ็ดเลยนะฮะ
เผ็ดแล้วครับแสบปากเลย
คิดว่าจะกินหมดจานไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่หมดนะฮะ คิดว่าไหวแค่ไหนครับ
แค่นี้ ครับ
<laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นคนบราซิลอยู่เลยฮะ สรุปว่ายอมแพ้ใช่ไหมครับ
ครับ
สรุปว่าการรีวิวครั้งนี้นะยอมแพ้ทั้งสองคนเลยโอ้โห นี่กินไปคำเดียวดูยกน้ำไปสองขวดแล้ว นี่ก็กินอยู่สองสามคำนะฮะ ยกน้ำไปขวดหนึ่งแล้วฮะ ต่อไปฮะ ผมก็คงจะต้องส่งจานนี้ต่อให้กับคุณมือที่มองไม่เห็นนะฮะ ขอจบการรีวิวมาม่าเผ็ดเพียงแต่เท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย